สวัสดีค่ะ วันนี้วันอังคารที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2514 ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ขอเชิญรับชมรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ซึ่งมีรายการดังต่อไปนี้ ภาษาไทยเสร็จใจควรรู้ English for Today ตากาล็อกวลคำ แสงธรรมนำชีวิต บทเพลงความรัก พบครูประจำวัน Amazing Math ผู้บริหารพบนักเรียน หยุด 5 นาทีเพื่ออ่านถวายเจ้าฟ้ายอดนักอ่าน ขอเชิญรับชมรายการได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอเสนอภาษาไทยใส่ใจคนรู้ด้วยสำนวนว่า หอมปากหอมคอ อ่านว่า หอม ปาก หอม คอ หมายถึงเล็กๆ น้อยๆ พอประมาณ ตัวอย่างประโยค ปกติผมไม่ดื่มเหล้า แต่นานๆทีจะได้ไปสังสรรค์กับเพื่อน ก็ดื่มพอหอมปากหอมคอเท่านั้น ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะ สำนวนว่า หอมปากหอมคอ อ่านว่า หอม ปาก หอม คอ หมายถึง เล็กๆ น้อยๆ พอประมาณ ตัวอย่างประโยค ปกติผมไม่ดื่มเหล้า แต่นานๆทีจะได้ไปสังสรรค์กับเพื่อน ก็ดื่มพอหอมปากหอมคอเท่านั้น ขอจบรายการภาษาไทยใส่ใจควรรู้ ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
Good morning. My name is Pimipha Natha. I am studying in grade 5. Today my friend will talk about Chinese New Year and Valentine's Day. สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิมิพาณถากำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เพื่อนๆของฉันจะมาพูดบทสนทนาเกี่ยวกับวันตรุษจีนและวันวาเลนไทน์เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ Let's start now.
Hi Shay, it's nice to see you.
Me too, Mai. How are you?
I'm great. I'm celebration. I'm great. I'm celebration Chinese New Year last Friday.
What did you do on Chinese New Year?
We make sacrifice to ancestors and Chinese God. My parents gave me red envelope called Ang Pao.
That's great. It's a good day for you.
Thank you, Shay. Thank you, Shay. On Sunday, it was a Valentine's Day.
Of course, I went for dinner with my family at the restaurant.
Did you get any present on Valentine's Day?
Yes, I have got chocolate for my mom and dad.
Good morning, everybody. My name is Focus. Our Tagalog word for today is utak, reading. Utak in English, brain. We'll use brain in a sentence. Our brain is a very important part of our body. Again, our Tagalog word for today is utak, reading. Utak in English, brain. We'll use brain in a sentence. Our brain is a very important part of our body. Thank you and goodbye.
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอน้อมนำพุทธศาสนาสุภาษิตเพื่อนำมาปฏิบัติให้เกิดความสุขความเจริญในชีวิตประจำวันคือ นัตถิวิชาสมังมิตตัง แปลว่าไม่มีมิตรใดเทียบเปรียบความรู้ ฟังซ้ำอีกครั้งนะคะคำว่า นัตถิวิชาสมังมิตตัง แปลว่าไม่มีมิตรใดเทียบเปรียบความรู้ ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดแด่พุทธศาสนิกชนทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการบทเพลงความรักวันนี้ขอเชิญรับฟังบทเพลงไร้รักไร้ผลขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เรานี้เกิดมาแล้วชาติหนึ่ง ควรคำนึงถึงชาติศาสนา ไม่ควรให้เสียที ที่เกิดมา ในหมู่ประชาชาวไทย
แม้ใครตั้งจิตรักตัว จะมัวนอนนิ่งอยู่ชะไหน ควรจะร้อนอก ร้อนใจ เพื่อให้พรังพร้อมทั่วตน
ชาติใดไรรักสมัครสมานจะทำการสิ่งใดก็ไร้ผล แม้ชาติย่อยยับอับจน บุคคลจะสุขอยู่อย่างไร เรานี้เกิดมาแล้วชาติหนึ่ง ควรคำนึงถึงชาติศาสนา ไม่ควรให้เสียทีที่เกิดมา ในหมู่ประชาชาวไทย แม้ใครตั้งจิตรักตัว จะมัวนอนนิ่งอยู่ชะไหน ควรจะร้อนอก ร้อนใจ เพื่อให้พรังพร้อมทั่วตน ชาติใดไรรักสมัครสมานจะทำการสิ่งใดก็ไร้ผล แม้ชาติย่อยยับอับจน บุคคลจะสุขอยู่อย่างไร
เมื่อครั้งเยาว์วัยใครขับกล่อมเจ้าบรรจงจูบเบาๆตรงฝ่าเท้า น้อยๆเฝ้าเลี้ยงดูแลตั้งแต่ตีนเท่าฟ้าหอย เทใจเฝ้าคอยวันที่เจ้าเติบโต จะเป็นอย่างไรเมื่อเจ้าเติบใหญ่ขึ้นมา ดีชั่วเก่งกล้ามีการศึกษาสวยโก ลืมตัวโบยบินเมื่อมั่งมีใหญ่โต โอหังยโส คุยโวโออวดดี จะเป็นอย่างไรใครก็ไม่อาจห้ามเจ้า ขอเพื่อนหนุ่มสาวผู้ได้ฟังเพลงนี้ก้มลงมองตรงฝ่าเท้าก่อนคิดจะทำชั่วดีสองตีนของเจ้านี้และที่พ่อแม่เคยจูบมัน ยังจำได้ไหม ใครเคยพร่ำสอนยามเจ้า จะนอนใครกล่อมให้หลับฝัน ใครคอยห่วงใย เจ้าได้ทุกวี่วันใครคนร้าวรานเมื่อเจ้านั้นเสียน้ำตา เจ้าเป็นเด็กดีพ่อแม่ก็ภูมิใจ ถ้าเจ้าเป็นผู้ร้ายคงไม่มีใครปรารถนา รอยจูบบนฝ่าเท้าเพราะรักเจ้าเกินกว่าฟ้าแล้วสิ่งใดเหล่านาเจ้าจะหามาตอบแทน ยังจำได้ไหม ใครเคยพร่ำสอนยามเจ้า จะนอนใครกล่อมให้หลับฝัน ใครคอยห่วงใย เจ้าได้ทุกวี่วันใครคนร้าวรานเมื่อเจ้านั้นเสียน้ำตา เจ้าเป็นเด็กดีพ่อแม่ก็ภูมิใจ ถ้าเจ้าเป็นผู้ร้ายคงไม่มีใครปรารถนา รอยจูบบนฝ่าเท้าเพราะรักเจ้าเกินกว่าฟ้าแล้วสิ่งใดเหล่านาเจ้าจะหามาตอบแทน
ภูเขียวฝั่งคูนบ้านเข้าหัวหมุนไปตามกัน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูนำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการคิดเลขเร็วมาให้เด็กๆได้รับชมกันค่ะสำหรับรายการ Amazing Math วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันอังคารค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูและนักเรียนโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกทุกคนนะคะ วันนี้พบกับรองกมลวรรณทาบางในรายการผู้บริหารพบนักเรียน ของเช้าวันอังคารที่ 16 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 นะคะ วันนี้รองก็มีเรื่องที่จะพูดคุยกับนักเรียนนะคะ อยู่ทั้งหมดนะคะ 2 เรื่อง เรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องของการแต่งกายของนักเรียนนะคะ การแต่งกายของนักเรียนนะคะ นักเรียนชายและนักเรียนหญิงนะคะ ควรใช้ทรงผมนะคะให้ถูกระเบียบนะคะ เวลาที่นักเรียนใส่ชุดนักเรียน ผู้ชายก็ควรที่จะ นำเสื้อ ชายเสื้อใส่เข้าไปในกางเกงนะคะ เวลาเดินลงมาด้านล่างนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเดินเนี่ย คุณครูหลายๆท่านนะคะ ฝากมาเรื่องของการเดินลงมาด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็นการเดินเพื่อเปลี่ยนชั่วโมงเรียนนะคะ หรือว่าการเดินเพื่อลงมาทำธุระส่วนตัว เช่นเข้าห้องน้ำ จะมีนักเรียนบางส่วนนะคะที่ ไม่ยอมใส่รองเท้านะคะ ใส่เฉพาะถุงเท้าลงมาเดินด้านล่างนะคะ ซึ่งเป็นภาพที่ไม่สวยงามนะคะ นอกจากไม่สวยงามไม่เป็นระเบียบแล้ว ทำให้เชื้อโรคนะคะ ที่อยู่บนพื้นดินเนี่ยสามารถที่จะ ติดที่ถุงเท้าและซึมเข้าไปที่เท้าของนักเรียนได้นะคะ โดยเฉพาะนักเรียนบางคนเนี่ย ถึงขนาดใส่แต่ถุงเท้านะคะแล้วเดินเข้าไปใช้ในห้องน้ำซึ่งห้องน้ำเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีเชื้อโรคเยอะนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าไปนักเรียนไม่ใส่รองเท้า อาจจะทำให้นักเรียนเนี่ยติดเชื้อโรคได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากนักเรียนนะคะ ฝากคุณครูประจำชั้นนะคะ ช่วยดูแลนักเรียนในเรื่องของการแต่งกายให้ถูกระเบียบนะคะ แล้วก็การเดินลงมาด้านล่าง โดยให้นักเรียนเน้นย้ำให้นักเรียนนะคะ ได้ใส่รองเท้าด้วยนะคะ เรื่องที่2นะคะ ก็คือเรื่องของการใช้ สิ่งของซึ่งเป็นสาธารณสมบัติร่วมกันของนักเรียนนะคะ ซึ่งสาธารณสมบัติในโรงเรียนทั้งหมดเนี่ย เป็น สิ่งที่ได้มาจากงบประมาณ ของรัฐบาลนะคะที่ให้มาอำนวยความสะดวกให้กับนักเรียนทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟนะคะหรือห้องน้ำหรือตึกต่างๆเพราะฉะนั้นนะคะรองอยากให้นักเรียนทุกคนเนี่ยใช้สิ่งเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยกันดูแลรักษานะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำเนี่ยนักเรียนไม่ใช้แล้วนักเรียนก็ควรที่จะปิดไฟนักเรียนไม่อยู่นะคะนักเรียนก็ควรที่จะปิดให้เรียบร้อย โดยเฉพาะการใช้ห้องน้ำนะคะจากที่สังเกตเห็นนะคะส่วนใหญ่แล้วนะคะหรืออาจจะเป็นนักเรียนบางคนนะคะที่เข้าห้องน้ำแล้วนักเรียนทำธุระส่วนตัวเสร็จแล้วนักเรียนไม่ยอมที่จะ ราดน้ำนะคะซึ่ง โถสุขภัณฑ์ของโรงเรียนเราเนี่ยจะมีอยู่2แบบนะคะก็คือแบบนั่งยองและราดน้ำแล้วก็แบบที่มี2ส่วนก็คือมีถังใส่น้ำสำหรับกดนะคะหรือเราเรียกกันง่ายๆนะคะว่าชักโครกนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะนักเรียนควรจะฝึกฝนตนเองเพื่อที่จะ เป็นนิสัยเวลาที่นักเรียนโตไปหรืออยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะบ่งบอกถึงนิสัยของนักเรียนในการดูแลความสะอาดต่างๆนะคะซึ่งห้องน้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ นะคะในการที่จะให้นักเรียนนะคะสามารถทำธุระส่วนตัวได้อย่างมีความสุขถึงแม้ว่าเราจะมีแม่บ้านในการช่วยทำความสะอาดก็ตามนะคะแต่ว่าในองค์กรหนึ่งทุกคนมีความสำคัญเหมือนกันหมดนะคะเราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันเพื่อแบ่งเบาภาระนะคะของแม่บ้านที่จะทำความสะอาดด้วยแล้วก็เป็นการฝึกฝนคุณลักษณะนิสัยให้กับนักเรียนด้วยมันก็จะติดตัวนักเรียนให้อยู่ในสังคมนะคะต่อไปอย่างมีคุณภาพนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ รองนะคะรองกมลวรรณทาบางนะคะก็จะพบนักเรียนนะคะวันนี้ก็คงจะเป็น วันอังคารสุดท้ายนะคะที่รองจะพูดคุยกับนักเรียนเพราะว่ารองจะไปดำรงตำแหน่งนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะในวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 นะคะช่วงระยะเวลาที่รองได้มาทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการอยู่ที่นี่นะคะก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจถึงแม้จะเป็นระยะเวลาสั้นๆแต่ก็ทำให้ นะคะเราสามารถที่จะเห็นการขับเคลื่อนองค์กรที่มีคุณภาพ ได้เจอคุณครูและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่รองจะฝากไว้วันนี้นะคะก็คือ นะคะฝากให้คุณครูและนักเรียนนะคะได้ทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดนะคะซึ่งที่ผ่านมานะคะรองก็เชื่อว่าทุกคนได้ทำหน้าที่ของตนเองแต่ว่า เราจะทำอย่างนี้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะให้ดีที่สุดในทุกๆวันเพื่อให้นักเรียนนะคะที่จะเติบโตไปเป็น บุคลากรที่สำคัญของสังคมและประเทศชาติต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็ในการเรียนนะคะ ทั้งคุณครูและนักเรียนทุกๆคนนะคะ ถ้ามีโอกาส ที่ได้พบกันใหม่ หรือนักเรียนไปเจอรองอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็สามารถพูดคุยทักทายสวัสดีกันได้นะคะ วันนี้ก็ขอพบคุณครูและนักเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการหยุดอ่าน 5 นาทีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจไม่ใช่วันพระ แต่ทุกคนสงสัยกันไหมคะว่าวันพระคืออะไร เหตุใดจึงมีความสำคัญทางพุทธศาสนา เราลองไปทำความรู้จักกับวันพระให้มากขึ้นกันค่ะ วันพระหรือวันธรรมสวนะ หรือวันอุโบสถ หมายถึงวันประชุมของพุทธศาสนิกชน เพื่อปฏิบัติกิจกรรมทางศาสนา ให้พุทธศาสนาประจำสัปดาห์ หรือที่เรียกกันอีก ทั่วขออภัยค่ะ กันทั่วไปอีกคำหนึ่งว่า วันธรรมสวนะ อันได้แก่วันถือศีลฟังธรรม วันธรรมสวนะหมายถึงการฟังธรรม โดยวันพระเป็นวันที่มีกำหนดตามปฏิทินจันทรคติ โดยมีเดือนละ 4 วัน ได้แก่ วันขึ้น 8 ค่ำ วันขึ้น 15 ค่ำ วันเพ็ญ วันแรม 8 ค่ำ วันแรม 15 ค่ำ หากเดือนใดเป็นเดือนขาด ถือเอาวันแรม 14 ค่ำ ในวันพระพุทธศาสนิกชนถือเป็นวันสำคัญ ควรไปวัดเพื่อทำบุญ ถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์และฟังธรรม สำหรับผู้ที่เคร่งครัดในศาสนาอาจถือศีลแปดในวันพระด้วย นอกจากนี้ชาวพุทธยังถือว่าวันพระไม่ควรทำบาปใดๆ การทำบาปหรือไม่ถือศีลห้าในวันพระถือว่าเป็นบาปยิ่งในวันอื่น วันโกนเป็นวัน ขออภัยค่ะ เป็นภาษาพูด หมายถึงวันก่อนวันพระ1วัน ประวัติความเป็นมา สมัยพุทธกาล พระเจ้าพิมพิสารได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบทูลว่านักบวชศาสนาอื่น มีวันประชุมสนทนาเกี่ยวกับหลักธรรมคำสั่งสอนในศาสนาของเขา แต่ว่าศาสนาพุทธยังไม่มี พระพุทธองค์จึงอนุญาตให้ภิกษุสงฆ์ประชุมสนทนาและแสดงธรรมเทศนาแก่ประชาชน ในวัน 8 ค่ำ 14 ค่ำ และ 15 ค่ำ พุทธศาสนิกชนจึงถือเอาวันดังกล่าวเป็นวันธรรมสวนะ สำหรับวันธรรมสวนะนี้ เมืองไทยมีตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย และในวันศุกร์นี้เป็นวันพระทุกคนอย่าลืมทำความดีละเว้นความชั่วทำจิตใจให้ผ่องใส กันนะคะ แล้วพบกับรายการหยุดอ่าน 5 นาทีได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจ ออก ดอกไม้บาน ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน
ช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา